วันนี้ก็มาขุดมันแล้วนะคะ เนี่ย ตรงนี้มันที่กำลังปลูกเนาะ โน่น
หัวเล็กหัวใหญ่
ปุ่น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 
ยกขึ้นเจ้าละยายศูนย์กำเป็นพ่วงยก้ขึ้น
ยกแล วยกแล้ว
กำเป็นพ่วงยกขึ้น
ไปจะใดไปจะใดได้หมากได้ผลอยู่บ่
โอ้ยคักอีหลี เป็นหัวดีคักเลย
<laughs>
คุณอ่ะ
ขุดเองบ่ยาย
คน ขุดเองเด้อค่ะนี่ <laughs> ขุดเอง
พูดนะ โอ้ยนะโอ้ย
มาเหมยกับมาขุดน้ำ
ไผล่ะโอ้ยผู้ดีก็มาซอย
คุณ
อันนี้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
โอ้ยอย่ามาใกล้หนูนะ
เอาอายเฮ็ดหยังบัดทาเด้อ
หนูคนนี้
หนูว่าเขากล้องนะ
ตัดยอดค่าว่าจัน
เอา เพิ่นกำลังตัดขีด ยอดมันนะคะกำลังส่งลูกค้าเพราะว่ามันญี่ปุ่นเนี่ยมันสามารถขายได้ถึงหัวแล้วก็ขายได้ถึงยอด อันนี้ก็คือเอาไปปลูกต่อได้คุณ ยายๆพากันมาซอยกันขุดยังมาแรงมวนขนาด
ลงมาเล่น
คุณไป
มันเจ้าลูกก่อนไก่
โอ้ อันนี้แถวหนึ่งนะคะแถวหนึ่ง
เจ้าลูกก่อนไก่เด้อ บ่ได้เด้อ
ค่ะ ไปอยู่บ่ยาย <laughs> ซื้อซอยแน่
ชื่อซอยยายเด้อ
สัมผัสเลย
มันยายหวานหวานเด้อ
คือซอยแนวสัน
ชื่อซอยเด้อ
เอาใจละคุดมาสู้สดๆให้เบิ่งดูได้อีหลีอยู่บ่หัวน่ะ
ชื่ออัน ชื่อซอยยายเนี่ยเด้อ
เดี๋ยวสัมผัสกันเองก็เป็นแท้นี่
กำลังใจผู้เฒ่า
ใส่รอบสุดท้ายด้วยน้ำมักนะคะมันก็เลยต้องเนี่ยเฮ็ดความหวานเฮ็ดอีหยังก่อน อันนี้สดๆเลยเด้อเนี่ย โอเคต่อหัวนี่นึง หัวพอดีกินค่ะหัวพอดีกิน หัวจะพอดีกิน จะประมาณหัวหลุนประมาณเนี่ย ประมาณเนี่ยเนาะ
โอ้ยยายศูนย์เราไม่กินเด้อ
เอาออกเว็บให้ผู้มอง
โอ้
คนเบิ่ง
เอาไปให้พ่อยายขาวเนี่ย
สดกับสดอีหลีเนาะนะยายเอ้ย
แก้ว
คุยกันอยู่ กำลังขุดมันนะคะที่ บ้านเหล่าหลวง อำเภอนิคมสร้อยจังหวัดมุกดาหาร นี้ป้าก็มาช่วยกำลังตัดเล็มยอดมัน เพื่อที่จะส่งลูกค้าในการที่จะเอาไปปลูกต่อ นี่คือมันที่เราขุดโอ้ยลูกพี่ มีทุกบทบาทสีสัน อันนี้พ่อมาช่วยกันตอนเย็นๆนะคะบรรยากาศ ก็ถือว่า ก็ขุดแค่ประมาณนี้ค่ะ พื้นที่เท่านี้แหละนี่แหละหัวมัน ดกไม่ดกก็ดูเอา เจ้าของสวน
ขายวิทยุสิ ว่ามันเขาขายตั้งแต่อันนั้นเขา
เยอะ สวยสวยสวย อันนี้นะคะ เดี๋ยวบ่มอีกสักประมาณสัก10 วัน เพื่อให้แป้งมันสลายกลายเป็นน้ำตาลเนาะ ก็จะเพิ่มความหวานฉ่ำของหัวมันได้ ใครว่างอยากออกมาขุดก็ได้นะจ๊ะ ไม่ว่ากันบรรยากาศบ้านเราง่ายๆสบายๆค่ะ มีรถผ่านเนี่ยรถมาจากมุกดาหาร ทางนี้เป็นนิคมคำสร้อย จอดหน้าบ้านได้เลยค่ะ บ้านมีต้นมะพร้าวเยอะๆ ชึบ อ่ะดูเจ้าของ เอาแล้วเอาแล้ว
ใส่แม่จังน้อยมื้อนี้พักค่อยได้สองคัน มื้อนี้จะนอนอยู่
แอบดูยายขุด
แม่นี่บอกว่า ต้องไว้ดีดีเลย มีกระจาย
คุยน้ำมูสิ
ใส่ละใส่ละ ระวังดำเสียมเด้อ
คนบ่มีกระจายเนาะ วิทยุฟังกัน
จ้าโอเค
มันจะคลายเครียดตัวฟังวิทยุ
จ้ะ
มันจะมีความรู้บ้าง บ่สิว่ามันบ่มีความรู้เด้อฟังวิทยุ
ยายสวนเจ้าเอาหยังให้เหมยกินนะมันคือกึบบ่ลง มันหนัก
เอ้ยเกี่ยวบ่ทันได้แหลกมันก้นมัน
เหมยยำยังลูก เอ้า กินอีกแน่กินอีกบ่ไปกินอีกอยู่บ่โอ้ยยำบ่หมดเหมยยำเบิ่งดู โอ้ย
บ่ได้ออกมาเนาะเปียกก็ได้ ว่าคุณเหมยสิกินเนี่ย
เอาไม่ให้ไปยัง
เอาชีวิตบ้านๆเฮาเนาะ
ไปรถไปรถ
โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มุกดาหารมันหวานญี่ปุ่นนะคะ ของบ้านพอลลี่ฟาร์มนะคะ อุดหนุนได้นะคะ เหมยยิ้มก่อน โอเค ขอบคุณมากค่ะ